เอามาถึงข่าวสารของบ้านเราค่ะคุณผู้ฟัง เอ่อ เขามีการร้องคือชาวบ้านเนี่ยร้องก่อนคุณผู้ฟัง ไปร้องกับทางเครือข่ายภาคประชาชนนะ ว่าให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ การทำถนนนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าปีงบประมาณเดียวค่ะ สร้างถนนไปถึง หกสิบห้า สาย งบประมาณกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านบาท ชาวบ้านก็เลยสงสัยว่างบประมาณเนี่ยมันสิ้นเปลืองหรือเปล่า และมันจะคุ้มค่าไหมแล้วก็มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเร่งสร้างหรือเปล่า เพราะว่าถนนบางสายเนี่ยพบว่ายังอยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้อีกยาวเลยแหละ แต่ว่าคุณเร่งสร้างเร่งซ่อมไปไหม โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครตรังนะคะ การซ่อมเนี่ยเริ่มต้นพร้อมๆกันหลายๆสายนะ แล้วก็กระจายไปทั่วเขตเทศบาลนครตรังค่ะ เริ่มมาตั้งแต่ปลายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว บางช่วงตอนนั้นเนี่ยฝนตกหนักนะ ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบากมากอ่าบางฝนหยุดตกนะ มันก็เกิดฝุ่นละออง ร้านค้าร้านอาหารริมทางที่เขามีการก่อสร้างอ่ะ ต้องหยุดค้าขายเลยแหละ เพราะว่ามันฝุ่น แล้วใครจะมากิน ฝุ่นมันคลุ้งซะขนาดนั้นนะคะ เขาบอกว่าเดือดร้อนมากนะคะ ทั้งผู้ปกครองเองนักเรียนเองคนรับส่งเอง อันนี้เขาก็เดือดร้อน เพราะว่าอย่างน้อยทำถนนมันต้องปิดไปเลนหนึ่งถูกไหมคะ คือทำทีละเลน อ่า ทีนี้การ การสัญจรไปมา มันก็ยากลำบากนะคะ อ่าสอบถามชาวบ้านที่อาศัยริมถนนท่ากลาง อันนี้ตอนสองค่ะ ก็คือนับจากวัดตันตยาภิรมย์อ่ะคุณผู้ฟังถึงหน้าโรงเรียนตรังคริสเตียน คือตอนนี้เสร็จแล้วนะคุณผู้ฟังคะ ระยะทาง สามร้อย เมตรนะคะ ตอนนั้นเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ เขาบอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเพิ่งปรับปรุงมาได้ สี่ ปี สภาพการใช้งานยังได้อยู่ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อ สามารถใช้งานได้ตามปกติ ไม่มีรถใหญ่สัญจรค่ะนะคะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำใหม่เลยนี่ชาวบ้านบอกนะ ให้สิ้นเปลืองงบประมาณ จู่ๆเทศบาลก็มาบอกว่าจะปรับผิวถนนจราจร ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนนะคะ ไม่สะดวก เจอปัญหาเรื่องฝุ่นละออง รถน้ำก็ไม่ได้มาลดตลอด บางช่วงก็ลดนะคะ แล้วก็นักเรียนผู้ปกครองก็ลำบากค่ะ คือทำถนนช่วย คือตอนนี้ดิฉันบอกก่อนว่ามันเสร็จแล้วนะ คือถามว่าสวยไหมสวยค่ะ มีการตีเส้นใหม่สวยงาม แบ่งเส้นแบ่งเลนดี แต่ว่าทีนี้ก็เกิดคำถามชาวบ้านว่าเอ๊ะมันคุ้มหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ถนนยังใช้ได้ แล้วคุณมาปรับแบบนี้เนี่ยมันคุ้มค่าไหม นะคะ เช่นเดียวกับถนนสายเวียนกระพังค่ะ งบประมาณเนี่ยสิบหกล้านนะคะ ก็คือ แถวแถว เวียนถนนสายเวียนกระพังอ่ะ ถ้าถ้าใครไปตามเส้นนั้นอยู่มันก็จะมีเจ้าของร้าน อันนี้ร้านขายข้าวแกงนะคะ เขาบอกว่า ถนนเส้นนี้เนี่ยปรับปรุงใช้งานได้ไม่เกินสี่ปี ยังสามารถใช้งานได้อยู่ แต่ว่าเทศบาลก็มาปรับปรุงซะ ก็เลยต้องปิดร้านไม่สามารถค้าขายได้หนึ่งสัปดาห์ค่ะนะ ในเขตสองเนี่ยเขาบอกว่าเทศบาลทำทุกสายพร้อมกัน บางสายยังดีอยู่ แต่บางสายมันก็จริงชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อก็สมควรจะปรับปรุงแต่ไม่ถึงขั้นจะต้องทำถนนใหม่ทั้งเส้นหรือเปล่า อันนี้ชาวบ้านสงสัย ผู้สื่อข่าวก็ลงไปถามชาวบ้านนะคุณฟังคะไม่ใช่คิดเองนะ คือผู้สื่อข่าวเนี่ยไปถามชาวบ้าน แล้วก็มาเป็นข่าวนี่แหละ ปรากฏว่าทางประธานเครือข่ายชมรมเสียงของประชาชนค่ะ คุณรัฐผู้กลาง แล้วก็คุณจิรศักดิ์ควรจันทร์ค่ะ อันนี้เป็นเลขาเครือข่ายนะ เลขานุการเครือข่าย ก็บอกว่าชาวบ้านร้องมา ชาวบ้านร้องมาเป็นจำนวนมากว่าได้รับความเดือดร้อนจากการปรับปรุงถนนของเทศบาลนครตรังนั่นแหละ รวมแล้วนะคะ รวมแล้วมากกว่า หกสิบห้า สาย งบประมาณกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะผู้ฟัง ถนนหลายสายเขาบอกว่าสภาพยังดีอยู่ อ่า ยังใช้งานได้อยู่ แต่มาทำใหม่ มองว่าสิ้นเปลืองงบประมาณ ถ้าทำปีละ ยี่สิบ สาย สามปีก็ทำได้ หกสิบ สาย แต่นี่งบประมาณทีเดียวตู้มเดียวทำทั้งหมดเลย ร้านค้าอันนี้ข้อมูลจากเครือข่ายชมรมเสียงประชาชนนะ เขาบอกว่าบางสายเนี่ยร้านค้าต้องหยุดกิจการ เอ่อ บาง บางร้านเนี่ยเป็นเดือนเลยค่ะผู้ฟัง มีค่าใช้จ่ายต่างๆเยอะแยะมากมาย เครือข่ายชมรมเสียงประชาชนก็เลยไปยื่นร้องหนังสือนะคะ เรื่องนี้นี่แหละกับทางสตง.ตรังค่ะ เพื่อให้ตรวจสอบว่ามันคุ้มค่าไหมกับการทำ ถามว่าดีไหมมันดีค่ะ แต่เราเน้นว่าคุ้มค่าหรือเปล่า และถนนมันถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงแล้วหรือยังนะคะ นี่นะ ถามว่าเราชอบไหมเราชอบ ถนนใหม่อะไรใหม่ แต่ว่าการที่กว่าจะได้มาซึ่งถนนใหม่นี่แหละ เออ มันคุ้มค่าหรือเปล่านะคะ เขาก็เลยไปร้องแล้วนะ นอกจากนี้ค่ะ ฝ่ายกฎหมายของเครือข่ายของชมรมนะ เตรียมร้องกับศาลปกครองด้วย เพื่อให้ทางเทศบาลเนี่ยจ่ายเงินค่าเยียวยา ความเสียหายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ แล้วก็นอกเหนือเจอปัญหานะคะ เขาบอกว่าการก่อสร้างทิ้งร้าง การก่อสร้างล่าช้าถนนเนี่ย เอ่อ มัน มันกระทบด้วย ก็เลยจะเดินหน้าฟ้องศาลปกครองต่อเนื่องไปด้วยค่ะทางผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะคะ สตง.ที่รับเรื่องร้องนะคะ คุณจำเริญชูสุข เขาบอกว่าที่ผ่านมาก็ได้รับการร้องเรียนจากประชาชน เช่นเดียวกัน มีทั้งภาพถ่าย มีทั้งภาพวิดีโอ ในประเด็นว่าคุ้มค่ากับการจ่ายงบประมาณหรือเปล่า เพราะว่าถนนเนี่ยไม่ได้ชำรุดนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เร่งส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิศวกรรมโยธาของสตง.เนี่ย สามคนลงตรวจสอบพื้นที่ทันที เพื่อดูว่า เอ่อมัน มัน มัน มันความเสียหายมันเกิดมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เก็บข้อมูลหลักฐานนะคะ ซึ่งต้องดูว่าใช้หลักวิชาการ ใช้หลัก เอ่อ เขาเรียกนะ วิศวกรรมมาประเมินสภาพการใช้งานได้ด้วยนะคะ เอ่อ ต้องดูหลายหลักเกณฑ์นะคุณผู้ฟังคะ เช่น การลาดยางเนี่ยมันต้องใช้อายุงาน การใช้งานเท่าไหร่ ดูสภาพพื้นที่จริงด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย อันนี้ทาง ทาง ทางสตง.บอกนะคะ บางครั้งดูสภาพจากภายนอกเนี่ย เหมือนใช้งานได้ แต่ว่าหลักวิชาการแล้วถือว่าหมดอายุการใช้งานไปแล้ว อันนี้ต้อง ต้องเอามาเป็นดุลพินิจในการตรวจสอบด้วยนะคะ ก็เลยว่าหลายอย่างมันต้องมาประกอบข้อเท็จจริงค่ะ อย่างถนนวังตอเนี่ย คืออันนี้เนี่ยรู้สึกทาง ทางฝั่งโยธาของเทศบาลก็ออกบอกว่าถนนมันมันดีอยู่โดยสภาพการใช่แต่ว่ามันหมดอายุการใช้งานไปแล้วคือคือเขาชี้แจงมาแบบแบบนี้นะคะที่วังตอเขาเลยต้องลาดใหม่ทำใหม่ทั้งเส้นเลยว่าประมาณนั้นนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะคุณผู้ฟังคือเขาบอกว่าต้องมาประกอบต้องเก็บข้อมูลหลายอย่างอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะทางสตง.จังหวัดเองนะคะเขาบอกว่ามีขอบเขตในการตรวจสอบงานนะคะในการตรวจสอบขอบเขตเนี่ยตรวจสอบความเสียหายเนี่ย เช่นเดียวกันเช่นตำแหน่งของผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นระดับนายกเทศมนตรีถือว่าเป็นตำแหน่งระดับเก้าสตง.ก็เลยส่งเรื่องไปให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่สิบสี่ทำการตรวจสอบอันนี้เป็นเรื่องของขอบเขตอำนาจหน้าที่นะคือด้านนี้เนี่ยเขาเป็นระดับระดับเก้าพอระดับเก้าเนี่ยบกพร่องยังไงมันต้องส่งเรื่องต่อต่อไปที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่สิบสี่ทำการตรวจสอบต่อเบื้องต้นนะคะอันนี้ใช้คำว่าเบื้องต้นนะคุณอย่าเพิ่งฟันธงนะเบื้องต้นเขาบอกว่ามีข้อบกพร่อง แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสำนวนเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถสอบถามได้ในฐานะผู้ร้องเรียนค่ะนะคะดังนั้นทางสตง.ตรังเขาบอกว่าพบว่าบกพร่องนะแต่ว่ายังบอกอะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะคะผู้สื่อข่าวพยายามโทรศัพท์สอบถามคุณสัญญาศรีวิเชียรค่ะนายกเทศมนตรีนครตรังหลายครั้งคือเหมือนกับขอคำชี้แจงเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่ามาจากฝ่ายเดียวก็จะทั้งสองฝ่ายปรากฏว่าต้องการสอบถามคุณสัญญาศรีวิเชียรนะคะผู้สื่อข่าวพยายามโทรไปหลายครั้งนะแต่ไม่ไม่ได้สัมภาษณ์ค่ะ อันนี้โทรผ่านมือถือนะ ทางเลขาเนี่ยรับสายทุกครั้ง นะคะแล้วก็ติดต่อผ่านทีมงานทีมบริหารก็ได้รับคำตอบว่านายกยังไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์ต้องขอเวลาศึกษารายละเอียดก่อนแล้วก็ติดงานปีใหม่หลายเรื่องด้วยก็เลยยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์นะคะอ่าอันนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามมาแล้วนะ